ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี พาส เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook แปดร้อย Robux ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น เออ สุดยอด หากใครกำลังหิว Robux แบบสุดๆ ขอแนะนำ อาร์ พี จี Shop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เฟซ่าช็อปร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับช่อง Silserker นะวันนี้เกม Jailbreak พี่เกือบพูดแมสซิตี้แล้วไงล่ะ <laughs> แล้วในเกม Jailbreak นี้นะครับ จะมีกิจกรรม RB Battle ก็เราจะทำการตามหาเหรียญ RB Battle ใน map Jailbreak นั่นเอง นี่ไงตึก RB Battle อยู่ตรงนี้ เห็นไหมสัญลักษณ์ชัดเจนมาก จะเป็นตึกสีแดงๆอยู่กลางเมือง โอ้ แล้วทำไมภาพมันกระพือจังเลยล่ะเนี่ย ซึ่งเรามาตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นโจรคนหนึ่งเดินเข้าไป เราเดินเข้าไปด้วยแล้วกัน เขาให้หาให้หากล้องสามกล้องเหรอ น่าจะไม่ยาก สิ่งนี้น่าเป็นกล้องไหม อันใหญ่ๆไม่นับ
พี่ซิวมาประกันตัวเลก่อน
ประกันตัวยังไงอ่ะถ้าคนนี้มันนั่งสบายเชียวหน้ากดจับได้ไหม ไม่ได้เขาห้ามจับ
พี่ซิวพี่ซิวจ๋าเอาแบตเตอรี่มาใส่เร็วประตูจะได้เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละ map แล้วเฮ้ยพี่ปีนขึ้นข้างบนได้
พี่ซิวนี่ไม่ใช่บอทนะพี่
<laughs> แล้วจะไปยิงเขาทำไมเรา <laughs> บูลลี่คนเขาจะเข้ามาหาเหรียญสบายๆเกก็
เขาหาแล้วเขานั่งขนาดนี้เขาไม่น่า
อุ้ยหัวทิ่ม
กล้องกล้องไม่น่าจะอยู่ในตึกนะพี่ น่าจะให้เราตามหาตาม map
เลยอย่างนั้น
ก็ผมเห็นผมเห็นไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตู้ตู้จัดเรียงโชว์สามตัวเนี่ยนี่พี่
ไอ้นี่
แล้วมันมีไฟส่อง
เครื่องหมายงง
มันบอกว่าของหายไปสามชิ้น
อ๋อ
เราก็เอามาวางไว้เปล่า
เฮ้ยเลขอยิงหน่อย
เนี่ย
โอ้ยขาชี้เลย งั้นเรากระจายกันไปหาคนละที่ไหม ก็คอปเตอร์คอปเตอร์ไปคนหนึ่งดูตามแต่แถวที่ปล้นไว้อะอ๋อนี่เขาบอกให้หากล้องสามมาแล้วค่อยกลับมาได้เลย
จริงด้วยพี่
เราไปหาตามที่ซ่อนที่ว่าที่ปล้นน่ะหรือไม่ก็ฐานทัพของใครสักคนน่ะเราไปค้นดูโดยละเอียดไหม
ที่ที่คาดไม่ถึง
แต่ละคนนี่ปล้นเก่งๆพี่ว่าร้านเพชรยังไงก็ต้องมีนะจุดยอดนิยมเลยเข้าเป็นไหม
ผมลองดูร้านเพชรก็ได้นะ
เออมันสายจนอยากเดินเข้าไป
โอ้ย
พี่จะพี่จะยิงกระจกเผื่อกระจกแตก
พี่ยิงกระจก
พี่ซิวต้อง
แต่เลโดนดามปิช
โดมบิชนี่นี่มีบันไดตรงนี้มีบันไดตรงนี้
ผมเข้าไปไม่ได้
โอ้ตก
ใครก็ได้มาเปิดให้พี่เข้าไปทีโอ้เดี๋ยวนะ มันขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยเหรอพี่เพิ่งเคยเห็นไม้ตรงนี้นะเนี่ย
เพิ่งมาหรือไง
เฮ้ยพี่พี่มีกล้องในร้านเพชร
มีเหรอ
มีเหรอพี่
มี
ไหนอยู่ไหน
มันต้องอยู่ตามร้านปล้น พี่ผมว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นโจรนะ
อยากได้พี่นึกว่าพี่สิ้นแล้วเมื่อกี้
หาร้าน
แต่ไม่มี
เอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มี
เลเปิดเลเปิดให้พี่หน่อยเลเปิดให้พี่หน่อย
เฮ้ยพี่เลยเปิดไม่ได้ว่ะ มัน
ร้านร้านเพชรต้องขึ้นทางด้านบนพี่ซิว
ระบบ ระบบกันโจรแบบ automatic
อ๋อเลเลโดนว้าวลงไปข้างล่างใช่ไหม นั่นไงว่าแล้ว มันแสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลาของมัน
อืม
ไอ้คาเมล่า
นี่มันดาวเนี่ย
yes
อ๋อขาอ่อนเปรี้ย
อย่า โอ้ยเลลงมาหัวทิ่มไปด้วยกันไหมเล
นี่หรือเปล่า
ลองดูลานจอดรถไหม
อ๋อพี่
พี่ขับรถแล้วมันชอบสั่นสะเทือนเหมือนมันมีแผ่นดินไหวอะ
พี่ว่าพวกกล้องอะโอกาสสูงกว่านะถ้าจะไปอยู่ในที่ปล้นต่างๆอะ
<laughs> มันมันขับรถเป็นไหมเนี่ย
ขึ้นไป
ถอยหน้าชนหลัง เอาก็กระโดดลงไป
คน
เอาแล้วกระโดดลงไปทำไมอะ
คน มันนึกว่าพี่มาเจ้าหรือเปล่า
ขึ้นมาแล้วก็กระโดดลงไป
คุณคิดว่าพี่จะมาจับเหรอ มาแน่แล้วขอเฮลิคอปเตอร์ <laughs> อะไรเนี่ย ขับเข้ามาดีๆ
มีคนยึดโชว์
เลตอนที่เลเห็นกล้องกล้องกล้องมันใหญ่ไหม
มีคนยึดโชว์
ก็อันใหญ่อยู่นะพี่
หรือมันเป็นกล้องแบบคล้องคอเฉยๆเลยอะ
อันนี้เขาเรียกว่าป้ายเลจีอีซี่ครับมันมีป้ายมาแต่
ไม่ ไม่ได้หมายถึงเลจีซี่มีคนวิ่งมา
มีป้าย เอ็มซี เอ็ม ซี
ป้ายหล่นป้ายหล่น
ต้องให้โจรมาปล้น
ไอ้
เอ้ยเลเข้าได้จริงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเลอย่าเพิ่งเข้า
แล้วบ๊ายบาย
เอา
เดี๋ยวลงมานี่
ไปละเข้ามาแล้ว
กด คิว กด คิว
เออสลาย
ไม่ใช่
ข้างบน <laughs> โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
มันเข้าข้างบนนี่ขึ้นขึ้นออกขึ้นออกเดี๋ยวพี่จะพาขึ้นข้างบนสามสองหนึ่งขึ้น
ไอ เกมมันดูฝัดโลด้าจังอะ
พี่อยู่ไหน
เฮ้ย
อุ้ยไปตัด
เนี่ยตอนเนี้ย
โจรโจร
โรสมาร์ทเลย
อ้าเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
โจรโจรสักคนออกไปรับ
ทำไมเข้าไม่ได้
โจรสักคนออกไปรับเป๊ปหน่อย
หรือเปล่า
เนี่ย
ฮื
นี่คืออะไรเนี่ย ไปแล้ววิ่งสุดชีวิตไม่สนใจ
อ ห้องแรกนี่สับตีนแตกเลยใช่
สเต็ป
ทำอยู่
พี่ซิว
อยู่อยู่เจเวลรี่
อ่าร้านเพชร
พี่ซิวขออย่างเดียวอย่าเข้าธนาคารอย่าเข้า
ไปแล้ว
ไม่ได้เข้าที่พี่อยู่
ธนาคาร
ทำไมเออเดี๋ยว
เจเวลรี่แกฟังพี่
อ๋อโอเคเจเวอรี่ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมฟุกตายอ่ะ
อุ้ย
ฟุกโดนแสงเหรออย่าโดนแสงนะ
ห้ามโดนแสงวะพี่
ตำรวจโดนเตะ
ห้ามโดนห้ามโดน
อ๋อ
ไม่ได้
แสง
อ๋ออ๋อทำไมตำรวจถึงโดนแสงไม่ได้ มันไม่ make sense ตำรวจอยู่ฝั่งดีเพชรก็ขโมยไม่ได้เหอะ
ไอ้ ฟุกอยู่ไหนเดี๋ยวออกไปรับ
นี่ไงได้แล้วคาเมล่าแรกของเรา
อะไรแล้ว
ฮ่าให้หาอีกสองอัน
เดี๋ยว
พี่ว่า
เออแล้ว
เราปีนขึ้นทางนี้ได้ไหม
เฮ้ยจ่ารถโคตรพ่อเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้โอ้โหต้องกลับทางนี้จริงๆเลยนี่อ๋ออูอ่ะ
จ้า อ่า
อีกนิดนึงพี่จะกลับบ้านเก่าแล้ว
ใครว่าโจร
เต่ายาวมาตั้งนานเพื่อมาตายตรงนี้และที่ต่อไปก็คือตรงนี้นี่เองพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นี่นี่จะอยู่กลางเมืองสูงๆสว่างๆหน่อย ใช้สองคนในการกดไดนาไมต์ให้ระเบิดเอ่อที่แนะนำก็คือให้เอาปืนลงมาด้วยนะทุกคน ให้พวกเราเอาปืนลงมาด้วย
แล้วก็ยิงตรงนี้
ไอ้พวกเรานี่รีบด่วนจากลาทุกรอบที่ลงมา
ยิงตรงกระจก
เข้าไปในห้องนั้นนะแล้วก็ยิงกระจกเห็นไหมมันจะมีกระจกตรงนี้ให้ยิงเมื่อเรายิงเสร็จให้เราหยิบ
มันพกรีบอ่ะ ใช่
กล้องมาอย่างนี้ จริงๆเราจะหยิบเออเราจะหยิบไอ้โคนนี้มาก็ได้นะมันก็เป็นเงิน
อย่างเมื่อกี้
โอเค แล้วเราก็ได้กล้องพร้อมกับกองเงินมาจำนวนหนึ่งนั่นเอง วิธีหนีก็เราจะตายก็ได้แต่เราจะเสียเงิน <laughs> ที่เรายกมาทั้งหมด
แก้ puzzle สองด้านทั้งสองด้านเลย
เออแก้ puzzle สองด้านด้านแรกก็ สวิตช์ ห้องหนึ่งกับสวิตช์ห้องสองตรงนี้เราจะต้องโยกสวิตช์พร้อมๆกันหนึ่งสอง
Ready two
โยก
โอเค
อ่าถ้าเราโยกพร้อมกันประตูมันจะเปิดให้เราหนีออกมาได้เป็น puzzle นิดหนึ่งก็คือต้องใช้คนสองคนในการเข้ามาปล้นที่นี่ เราต้องเอาเงินไปขายก่อนนะเราก็ได้กล้องตัวที่สองมาแล้วนั่นเองเย้ดีได้เลย
อา เออ
พี่เพิ่งรู้รถนี้มันบินได้ด้วย พี่ว่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่คนสร้างต้องการใช่ไหม โอเค และกล้องอันที่สามกล้องที่สามอยู่ในแบงค์นี่แบงค์เขียวๆนี่
ทีนี้จริงด้วย
เปิด
เปิดประตู
เข้ามาซิลเบอร์เกอร์ นี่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 
โอ้อยู่ตรงนี้นี่เองฮ่า
อือฮึ
ได้กล้องครบแล้วหนีกันเถอะ มันมันมันกระดุกกระดิกสะบัดสะบวมเหลือเกินไปตึก
เร็ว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 
อาร์ บี Battle กันเถอะนะงั้นพี่เข้าตึก อาร์ บี แล้วนะ
อย่า
ได้แล้วพี่ได้ละ
เขาบอกว่า
วิ่ง
nice job ดีมากนายเจอกล้องหมดแล้วทั้งสามอันแล้วไงต่อแล้ว
พอได้เหรียญพอได้เหรียญแล้วอ่ะ
จัดการตำรวจ จัดการตำรวจเร็ว พี่ซิว พี่ซิวโดนจับหมดแล้วพี่ซิว
เออตำรวจตำรวจ
ไปเขาจับไป
เย้
ไปเขาจับไป
เรามากินเอือ
อ่ะ
หน่อยแน่มันเหมาทั้งเข่งเลย
ไม่ อ๋อ
โอเคเมื่อทุกคนหากล้องได้หมดสามตัวเราจะได้เหรียญตรา
เดินเลยครับ
อาร์ บี Battle ของ Jailbreak มาแล้วนั่นเองชื่อว่า Jailbreak RB Battle Championship แน่โอเคก็นี่เป็นคลิปจบของการหาเหรียญครั้งนี้เหรียญก็มีอยู่สามที่ไปตามหากันนะจ๊ะบ๊ายบายก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่มันต่อยกันเองได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
<chuckles> เออเห็นอยู่ต่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ต่อยกัน
เอ้ยต่อยได้ผมเพิ่งรู้นะ
<laughs>
หลา